ค้นหาพลังศรัทธาในวงการการค้าและการทำธุรกิจกับเซียนแปะโรงสีคารวาสชาวจีนผู้เรืองเวท ใครอยากแต่งงานต้องตั้งใจฟังกับสามราศีที่มีเกณฑ์จะสละโสดและตามหาของดีจากท่านอากงเซียนแปะโรงสี ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการตามไปมู
สนับสนุนโดย พรอมมิส
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการตามไปมูเรื่องเล่าหรือจะเท่าเรารู้จริงครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาสถานที่แห่งหนึ่งครับถ้าพูดถึงที่แห่งนี้นะครับนักธุรกิจนะครับชั้นนำของประเทศไทยนะครับต้องรู้จักที่นี่แน่นอนนั่นก็คือเซียนแปะโรงสีนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าที่นี่นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆครับใครมาขอพรขออะไรก็แล้วแต่นะครับธุรกิจก็จะดำเนินราบรื่นและก็ร่ำรวยเงินทองกันมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับมาเจาะลึกความเชื่อนี้กันถ้าอยากดูแล้วนะครับตามไปมูกับแมนเลยครับ
อากงเซียนแปะโรงสีหรืออาจารย์โง่กิมโคยคารวาสชาวจีนผู้มีวิชาอาคมในเรื่องการปรับฮวงจุ้ยทำให้ผู้คนต่างพากันนับถือท่านยกเป็นบุคคลสำคัญที่ทำให้การทำธุรกิจค้าขายเจริญรุ่งเรือง
ที่ร้านประสบปัญหาว่าลูกค้าน้อยเพราะว่าติดสถานการณ์โควิดแล้วก็เขาก็แนะนำมาว่ามากราบขอพรจากอากงเนี่ยค่ะก็ได้มาลองไหว้แล้วก็ได้ขอพรจากอากงไปก็กลับไปก็ก็ก็ได้พรตามตามที่ขอเลยค่ะ
คือเราไปต่างจังหวัดบ่อยๆเงี้ยค่ะแล้วเราขับรถเนี่ยคือวูบไปคือเหมือนเราหลับในอะค่ะแต่ในรถเนี่ยจะมีผ้ายานกงอยู่ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนแก่เรียกว่าแบบตื่นขับรถ
และตอนนี้นะครับผมอยู่กับพี่ชัยนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลศาลานาทีทองศิรินะครับหรือศาลอากงเซียนแปะโรงสีครับสวัสดีครับพี่ชัยครับ
ครับสวัสดีครับพี่แม่ครับสวัสดีครับยินดีครับยินดีครับ
ครับพี่ชัยโอ้โหวันนี้รู้สึกดีใจมากครับได้ได้มาที่นี่ครับเพราะว่าได้ยินชื่อเสียงของอากงเซียนแปะเนี่ยมานานมากๆแล้วนะครับอยากทราบประวัติของอากงเซียนแปะกับว่ามีประวัติความเป็นมายังไงครับ
ครับผม ครับ ครับผม ท่านอากงเสร็จแปดนะครับเป็นคนจีนที่มาจากโพ้นทะเลนะครับในขณะที่ท่านมาที่ประเทศไทยเราเนี่ยครับมาพึ่งพระบรมพิสมภารนะนะครับในแผ่นดินไทย
ครับ ครับผม อือฮึ
ช่วงนั้นเนี่ยท่านอายุได้สิบขวบ
อืม
คือสิบปี อาชีพแรกเริ่มของท่านเลยเนี่ยท่านเป็นลูกจ้างโรงสีข้าวท่านก็บุกเบิกอาชีพ ทำธุรกิจโรงสีข้าวมาได้ระยะหนึ่งท่านก็ผันตัวเองออกมาเป็นเฒ่าแก่โรงสีเต็มตัว จนมาถึงช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับท่านมีญาณสัมผัสอาจจะเรียกกันว่า Sixth Sense
ครับ
เป็นญาณสัมผัสพิเศษท่านสามารถที่จะทำนายทายทักเรานะครับหรือผู้ที่มาพบ ท่าน
ทำไมถึงอยู่ดีๆเนี่ยถึงมีชื่อเสียงแบบจนคนทั้งประเทศต้องมาหาท่านนะครับ
สาเหตุที่ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังก็คือมาจากเรื่องของการดูฮวงจุ้ยการแนะนำ
อ๋อก็เป็นเรื่องของฮวงจุ้ย
นะครับ ใช่ถูกต้องนักธุรกิจหลากหลายที่มาท่านประสบผลสำเร็จแล้วปากต่อปากบอกต่อๆกันไป
อือฮึ
เราทำงานในด้านของประกันชีวิตใช่ไหมคะ ก็จะต้องมีถึงเรื่องของยอด ก็เลยมาขออากง ขอให้ได้ล้านห้า พอเรากลับไปที่บ้าน ลูกค้าก็โทรศัพท์เข้ามาซื้อกับเราล้านห้าจริงๆ
ตามความเชื่อนะเราก็มาขอพรด้วยเผื่อให้กิจการเราเจริญรุ่งเรืองขึ้นก็ลองมาขอดูว่าเผื่อจะดีขึ้น
ถ้าเกิดอยากจะมาขอพรที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะมาขอพรเรื่องอะไรเป็นหลักกันครับ
ทุกคนมาไหว้ขอพรอากงเซียนแปะส่วนใหญ่แล้วก็คือ พ่อค้ามากกว่านะ
อืม
จะต้องเรียกว่าพ่อค้านะครับพ่อค้าคนทำมาหากินคนค้าขายคนทำมาหากินเรื่องการงาน
ครับ
จะนิยมมาไหว้ขอพรอากงเซียนแปะเนื่องจากท่านเป็นผู้ที่มีอาชีพค้าข้าวฉะนั้นเรื่องของการช่วยเหลือคนช่วยเหลือสังคม ท่านชอบมากนะครับทุกคนที่มาไหว้ขอพร อากงเซียนแปะที่นี่ มักจะประสบผลสำเร็จ
เราเริ่มจะทำธุรกิจเสื้อยืดด้วยกันนะคะเราก็เลยแบบลองมาไหว้ดูปีที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าแบบเหมือนทุกอย่างมันก็เหมือนเปิดทางช่วยอำนวยแบบให้เราแบบว่าค้าขายได้ดีแบบมีลูกค้ามาตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
ขั้นตอนในการไหว้ขอพรอากงเซียนแปะโรงสีจะบอกว่าหนึ่งคุณมาด้วยใจ
ครับผม
ข้อสำคัญในการขอพรอากงเซียนแปะให้เราขอพรตรงๆอย่าไปบน ในนามเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลศาลานาทีทองศิริหรือศาลอากงเซียนแปะ
ครับ
นะครับยินดีเชิญชวนทุกๆท่านลูกศิษย์ลูกหานะครับมาไหว้ขอพรอากงท่านให้โชคดีให้เฮงๆนะครับ
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่ชัยมากๆเลยนะครั
ครับขอบคุณมากๆครับพี่แบร์และทีมงานนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆ
บ ครับผม ครับขอบคุณครับเฮงเฮงเฮงครับ
อากงคุ้มครองฟ้าประทานพรครับ
ครับ และนี่คือเรื่องราวความเชื่อนะครับของอากงเซียนแปะโรงสีแห่งนี้นะครับที่เป็นที่พึ่งพิงนะครับของนักธุรกิจชั้นนำของประเทศไทยเลยนะครับแต่มีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของแผ่นยันครับที่มีชื่อว่าฟ้าประทานพรนะครับและช่วงหน้าครับเราจะไปตามหาของดีชิ้นนี้กันและไปส่องดวงเรื่องความรักกันครับ
สนับสนุนโดย
เอ เอ็ม พี เอ็ม ขนมซูเฟล่แพนเค้กต้นตำรับแท้จากฮ่องกง คอลลาเคนโกพลัส ซี เค
นอกจากความศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับที่ทุกคนเนี่ยต้องมากราบไหว้อากงเซียนแปะนะครับยังมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของแผ่นยันครับซึ่งแผ่นยันนี้นะครับถือว่าเป็นของดีมากๆเลยนะครับของศาลแห่งนี้เลยนะครับวันนี้นะครับจะไปตามหาของดีชิ้นนี้กันครับ
ผ้ายันสีเหลืองลงลายอักขระที่มาพร้อมรูปชายชราชาวจีนมักเป็นที่คุ้นตากันดีจากการจัดตั้งอยู่ตามร้านค้าห้างบริษัทหรือแม้แต่ในบ้านของบางคนก็มีวางไว้บูชายันนี้มีชื่อว่ายันฟ้าประทานพรที่อากงเซียนแปะโรงสีได้ลงอักขระไว้เชื่อกันว่านำไปบูชาแล้วจะช่วยทำให้การค้าขายการทำธุรกิจเจริญรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จดั่งใจหมาย
ที่มาของยันฟ้าประทานพรนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเป็นพยัญที่อากงท่านทำและมอบไปให้นะครับตั้งแต่ช่วงที่ท่านมีญาณสัมผัสหรือ sixth sense พิเศษนะครับมอบให้กับลูกศิษย์นะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับเป็นยุคแรกนะครับที่มอบให้กับลูกศิษย์ลูกหานำไปติดบ้านร้านค้า ปรับฮวงจุ้ยเสริมดวงนะครับให้ทำการค้าดีๆนะครับปรับในสิ่งที่ไม่ดีให้เกิดความเป็นมงคลอักขระในผืนพยัญฟ้าประทานพรนะครับจะมีความหมายของ ยันภาษาจีนสี่ตัวนะครับสี่คำนะครับเทียนกัวสื่อหกความหมายคือฟ้าประทานพร ถือเป็นคำมงคลที่ท่านอากงเซียนแปะลงศรีเนี่ยมอบให้กับลูกศิษย์ทุกท่านนำสักการะบูชาเป็นมงคลนะครับปรับดวงเสริมฮวงจุ้ยให้ทำการค้าดีๆส่วนใหญ่แล้วลูกศิษย์ที่ได้รับแจกไปก็จะนำไปติดที่บ้านที่ร้านค้านะครับ
เรารับมาจากศาลเจ้าใช่ไหมเราก็ไปแปะที่บ้านหน้าบ้าน ก็ช่วยเรื่องที่ว่าปรับฮวงจุ้ยที่สิ่งไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ให้สิ่งไม่ดีเข้าบ้าน
แล้วก็จะมีนะครับรูปภาพต่างๆนะครับ ที่ทุกท่านมาไหว้ขอพรอากงเซียนแปะหลวงศรีในแต่ละวันก็จะได้รับมอบกลับไปบูชาเป็นมงคลนะครับใบนี้นะครับเราเรียกกันว่าอากงยิ้มรับทรัพย์นะครับทุกท่านที่มาไหว้ขอพรอากงเซียนแปะจะนิยมมากนะครับเนื่องจากชื่อและความหมายแล้วก็ความหล่อของอากงรูปเล็กขนาดเท่านี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นภาพถ่าย original ของอากงเซียนแปะ
จะเป็นรูปของเซียนแปะ คือรูปนี้ก็คือได้มาตอนตั้งร้านของปีก่อนนะคะ มีคนเอามาให้ ก็ดีขึ้นค่ะ ขายดี
แนะนำนะครับว่าไม่ควรหาเช่าซื้อเนื่องจากในปัจจุบันมีของทำเทียมเลียนแบบคือของเก๊ของปลอมนะครับออกมาจำหน่ายเนี่ย เยอะมากนะครับสิ่งที่แนะนำนะครับให้มาไหว้อากงเซียนแปะที่ศาลานาทีทองศิริแห่งนี้นำพยัญนะครับรูปแบบเดิมฟอร์มเดิมซึ่งอากงท่านเสกให้ด้วยพลังอิทธิคุณของท่านมอบให้ทุกๆท่านนะครับมอบให้ทุกๆท่านไม่ต้องไปเสียเงินเช่าซื้อนะครับมาไหว้อากงเซียนแปะแล้วรับปีคนละหนึ่งชุด
และนี่ก็คือของดีของอากงเซียนแปะโรงสีที่มีแจกให้ผู้คนที่เข้ามาขอพรอากงเซียนแปะโรงสีที่ศาลานทีทองศิริช่วยให้การทำมาค้าขายดีขึ้นและช่วงหน้าใครที่อยากจะสละโสดต้องรอฟังว่าราศีไหนบ้างที่มีเกณฑ์จะสละโสดรวมถึงกติการ่วมสนุกตอบคำถามรับวัตถุมงคลจากทางรายการช่วงหน้าตามไปมูกันครับ
สนับสนุนโดย Promise
เรื่องราวของความรักใครที่มีคู่ก็คงอยากจะสมหวังลงเอยกับคนรักและพร้อมจะจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์หรือแม้แต่คนโสดก็อาจจะได้เจอความรักดีๆจนถึงขั้นได้แต่งงานสายฟ้าแลบเลยก็ว่าได้มาลุ้นกันครับว่าราศีไหนบ้างในช่วงนี้มีเกณฑ์จะสละโสดกับหมอแก้วตาเมาดวง
ส่องดวงประจำสัปดาห์ในวันนี้พบกับแก้วตาเมาส์ดวงค่ะ ใครอยากสละโสดบ้างคะ วันนี้นะคะ แก้วจะมาบอกว่าราศีไหนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสละโสด หรือมีคนคุกเข่าขอแต่งงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยนะคะ กับราศีกรกฎค่ะ บอกเลยนะคะว่าคนโสดค่อนข้างฮอตมากๆเลยนะคะ ส่วนคนมีคู่นะคะ อาจจะมีเกณฑ์การถูกคุกเข่าขอแต่งงานได้ค่ะ ราศีที่สองนะคะ ได้แก่ราศีกันค่ะ คนโสดนะคะ แค่มองด้วยสายตาก็ละลายไปแล้วค่ะ ส่วนคนมีคู่นะคะ ความรักกำลังสุกงอมนะคะ อาจจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้ก็ได้ค่ะ ราศีที่สามนะคะ ได้แก่ราศีกุมค่ะ บอกเลยนะคะว่าคนเก่าและก็คนใหม่อาจจะมีแวะเวียนมาขายขนมจีบได้ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะ คุณอาจจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ด้วยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ แก้วจะแนะนำนะคะในเคล็ดลับของการเสริมดวง ฉบับคนโสดและคนมีคู่นะคะ ใครที่อยากจะมีคู่หรือมีความรักที่ดีนะคะ แนะนำให้ทำบุญเป็นเลขคู่ค่ะ เช่นปอยป้าหนึ่งคู่นะคะ ถวายรองเท้าหนึ่งคู่นะคะ หรืออาจจะถวายเทียนหรือหลอดไฟก็ได้ขอให้เป็นจำนวนหนึ่งคู่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สมหวังดั่งใจกันทุกคนไหมคะ ยังไงแก้วขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับทุกราศีที่กำลังจะมีคู่ในเร็วๆนี้นะคะ
ถ้าตรงกับราศีของใครและพร้อมที่จะสละโสดแล้วก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยเลยนะครับและช่วงนี้เรามีแขกรับเชิญนักแสดงรุ่นใหญ่ของวงการบันเทิงอีกคนที่เป็นทั้งผู้จัดนักแสดงเขามีเคล็ดลับอะไรที่ยังดูดีตลอดเวลาและเป็นผู้มากความสามารถแบบนี้และเขาจะมีความเชื่อหรือเสริมดวงในเรื่องอะไรกันบ้างตามไปมูกับเขากันครับ
และตอนนี้นะครับเราอยู่กับแม่ก้อยคาริกานะครับเป็นทั้งผู้จัดนะครับนักแสดงผู้มากความสามารถนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหแม่ก้อยครับวันนี้เห็นแม่ก้อยไปทำบุญด้วยนะครับเป็นไงครับทำบุญแล้ว
โอ้สบายใจ เพราะว่าเราเนี่ยถ้าเผื่อว่ามีเวลาเราก็ควรจะทำบุญให้สม่ำเสมอ
อือหือ แต่แม่ยังดูแข็งแรงยังดูแบบว่าเหมือนวัยรุ่นน่ะตลอดเวลาเลยแม่มีเคล็ดลับดีๆไหมครับวันนี้อยากจะถามเลยจากใจ
โอ้ย มี
ยังไงครับ
คือเราเนี่ยในในกลุ่มก้อนของแม่เนี่ยทั้งพี่อีททั้งพี่โยพี่ติ๋วอะไรเงี้ยเราก็คือออกกำลังกายโยคะกันแล้วก็เราเนี่ยเป็นคนที่เวลาเจอกันอารมณ์ดีสนุกสนานเนี่ยมันก็ได้แล้วเราเจอกันมานานแล้วแล้วพี่แมนก็คงจะนึกไม่ออกว่าแม่แม่จะเจ็ดสิบแล้วนะปีเนี้ย
อ่า ครับ ครับ นี่ไงก็ถึงบอกว่าทายากเกิดแบบ
ใช่ไหมกลุ่มแม่เนี่ยเจ็ดสิบแล้วใช่
ถ้าอยู่ใกล้กับแม่จะรู้เลยว่าทายากทายากมาก
ช่วงที่แม่อายุ
ครับ
สักหกสิบเนี่ยแม่ก็ผมขาว
อืม อืม
แม่เองแม่ก็ย้อมผมทุกสามอาทิตย์เลยเพราะคิดว่าถ้าเกิดตัวเองผมดำเนี่ยหน้าตามันจะดูอ่อนวัยแต่มันไม่ใช่ไง
ครับ ไม่เกี่ยวเลย
ผิวหน้าแม่เนี่ยมันฟ้องว่าแม่เนี่ยสูงวัยแล้ว
อืม ครับ
พอปล่อยผมขาวปุ๊บ ผิวหน้าที่มันมีปัญหามันก็ยิ่งจะโชว์หนักเข้าไปอีกพอเราเริ่มอายุมากเนี่ยนะเราเองเนี่ยผิวหน้าเราเนี่ยมันก็แห้งเพราะว่ามันขาดความชุ่มชื้นพอผิวหน้าแห้งปุ๊บเนี่ยไอ้ริ้วรอยตีนกามันก็มาริ้วรอยหน้าผากมันก็มีแล้วแก้มที่มันเริ่มหย่อนคล้อยเนี่ยมันก็ทำให้ไอ้ร่องน้ำหมากเราเนี่ยมันชัดมากขึ้นอันนี้ล่ะมันทำให้หน้าเราหมองแล้วก็ไม่ใช่ว่าแม่ไม่หาตัวช่วยนะหาแต่ผิวหน้าก้อยเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันแพ้ง่ายไงจนกระทั่งแม่เนี่ยมาเจอครีมตัวนี้ค่ะครีม
ครับ ครับ ครับ
Promise
นี่เลย
นี่เลยค่ะครีมตัวนี้เขาบอกว่าทำมาเพื่อคนที่ผิวน่ะแพ้ง่ายแต่แม่ก็ไม่ได้เชื่อนะแม่ก็มาอ่านข้างกล่องมันก็ไม่มีแอลกอฮอล์มันก็ไม่มีพาราเบนไม่มีสารสกัดตัวใดๆที่ทำร้ายกับผิวเราแล้วแม่ก็นี่เห็นกระปุกชอบก่อนเลยเพราะมันสวยแล้วคลาสสิกแม่ก็เปิดดูครีมข้างในนี่มันขาวข้น
อืม ครับ
แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆเพราะเขาบอกว่าครีมตัวนี้เนี่ยเขาสกัดมาจากดอกไม้ธรรมชาติถึงสี่อย่างแล้วก็มีทองคำบริสุทธิ์ผสมอยู่ในนี้ทองคำเนี่ยมันช่วยเรื่องริ้วรอยนะลูกแต่ที่หนูไม่เห็นทองคำอยู่ในนี้เพราะทำเป็นอนูเล็กๆเลยนวลเนียนไปกับเนื้อครีมแล้วเนื้อครีมเนี่ยมันไม่เหนียวเหนอะหนะเดี๋ยวแม่จะเทให้ดูนะคะ
อืม ครับ อืม อื
นี่นะคะ
ม
มันซึมสู่ผิวเราเนี่ยได้ดีและเร็วแต่ ครีมเนี่ยมันไม่หายไปไหนมันก็อุ้มๆอยู่ในผิวเราให้ความชุ่มชื้น
อืม
วันแรกที่แม่ใช้ ก็อย่างที่บอกนะคะแม่ก็ใช้ก่อนนอนพอตื่นเช้าขึ้นมาโอ้ดีใจจังเลยมันไม่แพ้เพราะว่าถ้าแพ้เนี่ยมันจะเป็นผดเล็กๆๆๆขึ้นอย่างนี้แม่ก็เลย ใช้ไปพักใหญ่ๆ ก็มีเพื่อนเนี่ย มาทัก
ครับ
ว่าเออหน้าตาแม่มันแลดูกระจ่างใสขึ้นเพราะว่าไอ้ดำๆด่างๆที่มันมีรอยอยู่มันเริ่มที่จะจางแล้วพอผิวหน้าเรามันนุ่มชุ่มชื้น ก็ทำให้ไอ้ริ้วรอยที่มันจะเกิดขึ้นมันก็เบาบางลงและไอ้ที่มีอยู่แล้วมันก็แลดูตื้นขึ้นแต่ก็ตื้นขึ้นอย่างเบาๆนะคะจะให้มันหายแวบเหมือนเล่นกลมันเป็นไปไม่ได้
อืม
แม่ถึงบอกว่าแม่อายุเจ็ดสิบแล้วเนี่ยสภาพผิวตัวเองได้ดีถึงขนาดนี้เนี่ยแม่ก็ปลื้มใจนะแล้วก็มั่นใจเลยทีนี้พอมั่นใจปลื้มใจชัวร์ในทุกสิ่งแล้วก็อยากจะนำความมาบอกต่ออย่าช้าเลยนะคะโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือแอดไลน์
ครับ
Promise ในสิบนาทีนี้ไม่จำกัดสายจะได้ครีมหนึ่งกระปุกแถมหนึ่งกระปุกโฟมล้างหน้าหนึ่งหลอดครีมกันแดดหนึ่งหลอดและกระเป๋าแสนสวยในหนึ่งใบห้าชิ้นนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราจ่าย เก้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทแต่วันนี้เนี่ยแม่ให้ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทอย่าช้าเลยนะคะโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือแอดไลน์ Promise ทั้งหมดเนี่ยส่งฟรีทั่วประเทศ
หมดนี่เลยนะครับ
ใช่จ่ายบัตรเครดิตหรือผ่อนกับเขาได้หรือถ้าเผื่อจะจ่ายเงินปลายทางนับของให้ครบก่อนห้าชิ้นค่อยจ่ายเขาหรือถ้ายังไม่สะดวกโทรมาจองสิทธิ์ไว้ก่อนเรายินดีค่ะโทรหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือแอดไลน์
อ่า ครับ
Promise อย่าลืมนะคะหยิบโทรศัพท์กดหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือแอดไลน์ Promise สิบนาทีนะคะไม่จำกัดสายเลยจะได้ครีมหนึ่งแถมหนึ่งโฟมล้างหน้าหนึ่งหลอดครีมกันแดดหนึ่งหลอดกระเป๋าหนึ่งใบ
ครับ
ห้าชิ้นนี้ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทได้ทั้งบำรุงป้องกันแล้วก็ทำความสะอาดและนี่ครีมกันแดด
ตัวนี้เลย
ตัวนี้เลยเราเนี่ยต้องใช้อย่าประมาทแม่จะเทสให้ดู นี่นะคะ ครีมกันแดดตัวนี้มันไม่ขาวเวอร์แล้วก็มันจะเนียนไปกับเนื้อผิวเนี่ยแม่แล้วลองเทียบดู
อืม
นะคะแล้วมันก็จะซึมเข้าไปเร็วมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยเราต้องพกไว้ตลอด
ครับ
ไม่ควรจะชะล่าใจนะคะแม่เน้นใช่
คุณผู้ชมต้องรีบเลยรีบเลยนะครับโทรเข้ามาเลยนะครับที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับวันนี้แม่ก้อยมาทั้งทีนะครับมีโปรโมชั่นแรงๆมาให้นะครับ
ใช่ค่ะ
เยอะแยะทั้งหมดนี้นะครับเหลือเพียงแค่สองพันหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็ถ้าเผื่อว่าฟังแม่แล้วยังลังเลแม่แนะนำเลยว่าพี่โยทัศวรรณ
ครับ อืม อ่า
คนนี้เนี่ยกว่าจะให้เขาควักตังค์ซื้อได้เนี่ยก็นานหนาสาหัสแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยเป็นลูกค้าเลยแล้วเขาก็บอกว่าชอบมากปลื้มมากแล้วก็มีลูกค้าอีกท่านหนึ่งที่อายุหกสิบสามแล้วเขาก็ใช้แบบเนี้ยฟังแล้วใช้แล้วเขาก็ส่งรูปมาให้เขาบอกว่าดีใจจังเลยค่ะแล้วก็บอกต่อหน้าเขาเนี่ยดีสดชื่นแล้วก็นุ่มชุ่มชื้นเพราะฉะนั้นเนี่ยรีบเลยนะคะโทรหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือแอดไลน์
ครับ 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 อ่า ครับ ครับ
Promise ได้ครีมหนึ่งกระปุกแถมหนึ่งกระปุกโฟมล้างหน้าหนึ่งหลอดครีมกันแดดหนึ่งหลอดกระเป๋าแสนสวยในหนึ่งใบห้าชิ้นนี้ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศจ่ายบัตรเครดิตผ่อนกับเขาได้จะจ่ายเงินปลายทางนับของให้ครบก่อนนะคะห้าชิ้นแล้วถึงให้ตังเขาแล้วก็ถ้าเผื่อยังไม่พร้อมโทรมาจองสิทธิ์ไว้ก่อนโทร หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ แอดไลน์ Promise ทั้งหมดเนี้ยใช้ได้ประมาณสามเดือน
สามเดือนเลยเหรอ
วันหนึ่งเนี่ยคิดหารมาแล้วไม่ถึงสามสิบบาท
โอ้ถือว่าคุ้มมากและถูกมากนะครับ
ใช่ใช่คุ้มมากไม่ต้องรอให้แก่แบบแม่ ไม่ต้องรอให้ปัญหาเยอะแบบเรา เราก็จะมีความสุขไปด้วยกัน แล้วก็หน้าตายิ้มแย้มสว่างกระจ่างใสไปด้วยกันค่ะ
รีบโทรเข้ามาเลยนะครับตอนนี้บอกเลยว่าเวลาเหลือน้อยแล้วนะครับและตอนนี้นะครับผมกับแม่ก้อยก็เริ่มหิวแล้วนะครับเดี๋ยวขอไปทานขนมจีนก่อนแป๊บนึงครับ อาหารมาแล้วครับแม่ อ่าน่าทานไหมครับ
อืมหอมฉุยมาก
สุดยอดจริงนะครับอันนี้เป็นน้ำยากะทินะครับเผ็ดน้อยนะครับเป็นลูกชิ้นปลานะครับของแม่เลยนะครับอันนี้ก็เป็น
อ๋อค่ะ อืมดูข้นเชียว
แกงเขียวหวานไก่และนี่ก็เป็น
อืม
น้ำยาป่าตีนไก่ด้วยนะครับดูจากความลุยของแบบอันนี้เข้าไปน่าจะละลายเลยนะครับลุยแล้วแม่จัดเลยนะครับ
อืม โอเค ค่ะ
และนี่นะครับก็คือเรื่องราวความเชื่อนะครับของศาลอากงเซียนแปะแห่งนี้นะครับใครที่เป็นนักธุรกิจนะครับทำการค้าต่างๆนะครับก็สามารถมากราบไหว้ขอพรอากงของเราได้เลยนะครับ เรื่องทั้งหมดนะครับเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับใครที่ดูไม่ทันนะครับสามารถดูย้อนหลังได้นะครับที่ My Channel Official นะครับผมพบกันใหม่นะครับกับรายการตามไปมูได้ทุกวันอาทิตย์ตอนเที่ยงตรงนะครับทางอัมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ครับวันนี้แมนการินขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ
Amarin Tiwi.